มาสวัสดีครับ พี่น้อง FC AI วิเคราะห์หวยมิตรรักแฟน หวยแฟนลอตเตอรี่ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาพบกับ สูตรระบบ AI นะครับผมระบบ AI สูตร 3 ตัวบนตรงนะครับผมสูตร 3 ตัวบนตรงวันที่ 1 กุมภา69 นะครับผม วันนี้จะมาตามต่องวดที่ผ่านมานะครับผมงวดที่ผ่านมาออก 3 ตัวโต๊ดนะครับผม ออก 3 ตัวโต๊ดนะครับผมออกเลขกลับนะครับผม ก็เลยพากันไม่ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผมแถมมาจับตัวตัดผิดอีกนะครับผม ก็เลยงานเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ว่ากันใหม่ครับผมงวดนี้ต้องเอาให้แม่นๆกว่าเดิมนะครับผม ต้องตัดให้แม่นกว่าเดิมนะครับจะไม่ได้ ผิดพลาดนะครับผม เสียดายงวดที่ผ่านมานะครับผม จับศูนย์บนออกล่างนะครับผมเอาใหม่งวดนี้นะครับผมเอาใหม่ ครับผมเดี๋ยวจะทำเลขวิ่งให้ด้วยนะครับเลขวิ่งให้เหมือนเดิมนะครับผมเลขวิ่ง จะไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดนะครับผม เดี๋ยวจะทำเลขวิ่งให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ รับชมกัน3ตัวบนนะครับผมเดี๋ยวรับชมกัน3ตัวบนนะครับ ขออนุญาตบรรยายนิดนึงนะครับผมขออนุญาตบรรยายนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกัน ใน สูตรนี้นะครับผมในสูตร AI สูตรนี้นะครับผม ขออนุญาตย้อนกลับหลังนะครับผมขออนุญาตย้อนงวดนะครับ จะได้ดูกันเข้าใจท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผม ตามนี้นะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผม ข้างบนนี้เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรของ AI นะครับผมให้ AI วิเคราะห์ออกมาให้นะครับผม110หน่วยนะครับ110หน่วยตามนี้นะครับผมแถวละ6ตัวนะครับผมแถวละ6ตัวไม่ถึง10ตัวนะครับผม ก็งวดวันที่16ธันวานะครับผมออก3ตัวตรงนะครับผมตามที่วงกลมนะครับตามที่วงกลม895นะครับผม ตามที่วงกลมนี้เลย ครับผม3ตัวบนนะครับผม ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผม สูตรนี้ มันจะขึ้น ส่วนมากจะมาตัวเด่นนะครับจะไม่ค่อยลงตัวรองนะครับส่วนมากจะมาตัวเด่น จะลงตัวรองอยู่ประมาณ2งวดนะครับที่ผ่านมานะครับลงตัวรองอยู่2งวดที่ผ่านมานะครับผม วันนี้เอาให้รับชมนะครับเพราะว่ามันยาวนะครับ ถ้าลงให้รับชมนี่ยาวเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาตามต่อสูตรเดิมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ตามต่อสูตรเดิมงวดที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวจะเอาสูตรอันเดิมนะครับเดี๋ยวเอามาให้รับชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมกัน งวดต่อไปนะครับผม วันที่ 2 มกรานะครับผม 2 มกรา นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเทียบสูตรให้ดูนะครับ ถ้าท่านใดมีสูตรทำอยู่แล้วนะครับถ้าท่านใดมีสูตรดูอยู่แล้วนะครับเอามาเทียบกันได้นะครับผม งวดนี้วันที่ 2 มกรานะครับผมลง706นะครับผมแต่สูตรของผมไม่มีเลข0นะครับมันเป็นเลข5นะครับผม สูตรของผมไม่มีเลข0นะครับแต่มันเป็นเลข5นะครับผม ท่านใดที่มีสูตรอยู่แล้วนะครับท่านใดที่ดูอาจารย์ท่านอื่นอยู่แล้วที่มีตัวเด่นอยู่แล้วนะครับผมเอามาเทียบออกได้นะครับผม เหมือนสูตรที่ผมจะเอาให้ดูตอนนี้นะครับผม อันนี้จำไว้นะครับผม706นะครับผม706ก็คือตัวนี้มันเป็นตัวเด่นนะครับเลข5เป็นตัวเด่นนะครับผมเลข0ตัวเลขนี้เป็นตัวรองนะครับผมเลข0นะครับผม ใช้สูตรไหนเทียบสูตรนี้เทียบนะครับผมใช้สูตรนี้เทียบเลยนะครับ ใช้สูตรนี้เทียบเลย ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ที่ยังไม่เห็นนะครับ ที่คิดว่าสูตรมันหลุดนะครับผมลองเอาไปเทียบกับหลังดูนะครับ ท่านใดคิดว่าสูตรมันหลุดแล้วท่านมีสูตรอยู่แล้วนะครับลองเอาไปเทียบกับหลังดูนะครับผม ตามนี้นะครับ0เป็น5 1เป็น6 2เป็น7 3เป็น8 4เป็น9นะครับผม เอาง่ายๆคือบวก5นะครับบวก5บวก5ลงนะครับ ท่านใดที่จับสูตรออกมาแล้วนะครับกลัวมันไม่ตรงนะครับลองเอาสูตรนี้ไปเทียบดูนะครับผมเหมือนจะเอาเทียบสูตรนี้ให้ดูนะครับผม เลขตัวนี้มันขึ้นเด่น5นะครับ เด่น5แต่มันลง0นะครับตัวนี้ มันเป็น706นะครับผม5ก็คือ0 0ก็คือ5ตามตัวนี้นะครับ ถ้าเลขไม่มีเลข0นะครับแต่มันเป็นเลข5นะครับลองเอาไปเทียบดูนะครับ ลองเอาไปเทียบดูแล้วมันจะมาทุกงวดนะครับลองเอาไปเทียบดูมันจะมาทุกงวดนะครับผม ลองเอาไปเทียบทำดูนะครับผม ชมกันไปครับผม อันนี้เหมือนเดิมนะครับผม110หน่วยนะครับผม110หน่วย เหมือนที่ผมขีดไว้นะครับมันจะเป็นตัวโต๊ดนะครับ ออกโต๊ด ออกโต๊ดก็คือลงตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็0นะครับผม เดี๋ยวขีดให้นะครับอันนี้ขีดเอา ตัวรอง ก็คือตัวโต๊ดนะครับผม067นะครับผม067คือตัวรองนะครับ เลขมันมีตัวโต๊ดตัวตรงนะครับผมอันนี้ออกโต๊ดนะครับผมออกโต๊ดก็คือ567นะครับผม567ก็คือเอาง่ายๆก็คือ067นะครับผม ดูง่ายๆ067นะครับผม ท่านใดที่ไม่เข้าใจก็เอาสูตรนี้ไปเทียบนะครับเอาสูตรนี้ไปเทียบทำขึ้นมาแล้วถ้ามันไม่ตรงนะครับผมถ้ามันไม่ตรงตัวเด่นตัวเองที่จะเอานะครับผม หรือว่ามันขึ้นเลข3เลข4เลข5อย่างเงี้ยนะครับผม กลัวมันไม่มานะครับก็สูตรนี้ไปเทียบนะครับผมแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูแล้วสูตรนี้ไปเทียบออกนะครับ แล้วคุณจะถูกหวยนะครับผมบางครั้งผมก็ตัดไม่ตรงเอาส่วนมากเลยกลัวตัดไม่ตรงนะครับแต่สูตรมันเดินนะครับ แต่สูตรที่ทำนี่เข้านะครับผม กลัวอย่างเดียวคือตัดไม่ตรงนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานี่ก็ตัดไม่ตรงนะครับผม ออก06แต่ไปลง ไอ ออก72แต่ ไปตัด5005นะครับผม เดี๋ยวชมตัวต่อไปนะครับผม17นะครับผม17นี่นะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับมันออก972นะครับแต่ผมไปตัด200นะครับไปตัด250นะครับ เพราะว่าเลขชุดผมน่ะมันติดเลข5กับเลข0ผมก็เลยจับ200นะครับแล้วก็250แต่ว่า0ตัวนี้มันไปลงล่างนะครับมันไปออกล่าง ตัวนี้ไปออกล่างนะครับ ไปออกเลขล่างเฉยเลยนะครับผม แล้วก็ สูตรที่มันมานะครับสูตรที่มันมานะครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นะครับถ้ามันเป็นเด่นแล้วถ้ากลัวมันไม่ถูกนะครับ ก็เอาจับตัวรองไปใส่นะครับผมตัวรองมันก็จะขึ้น2นะครับผม เหมือนที่ผมขีดเส้นไว้ให้นะครับผม9 7แล้วก็2นะครับ9 7 2เอาง่ายๆนะครับผม ถ้ามันขึ้นเด่นแล้วกลัวมันไม่ลงนะครับ คิดว่ามีสูตรตัวหลักหน่วยแม่นๆอยู่แล้วนะครับเอามาเทียบออกดูนะครับ ถ้าท่านคิดว่า มีสูตร แม่นอยู่แล้วนะครับเอามาเทียบออกนะครับผม ที่ผมลงไปให้ก็คือวิเคราะห์ออกมานะครับผมวิเคราะห์ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวเลข วิเคราะห์ออกมาแล้วจะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับ ที่วงกลมนี้คือออกโต๊ดนะครับผม279นะครับผมออกโต๊ด279นะครับผม ออกโต๊ดนะครับอันที่มันออกตรงก็คือออกตรง9 7แล้วก็2นะครับ9 7 2ออกตรงก็คือตัวนี้นะครับผม ออกตรง ท่านจะไม่ได้พลาดนะครับผม งวดต่อไปจะไม่ได้พลาดนะครับผมก็ดูนะครับดูเอานะครับผม เดี๋ยวไปรับชม งวดวันที่1กุมภานะครับไปรับชมงวดวันที่1กุมภานะครับ ตามนี้นะครับผม ตามที่เขียนเลยนะครับ1กุมภา AI นะครับ AI สูตรนี้เป็นสูตร AI นะครับ ใส่สูตรให้เหมือนเดิมนะครับผม สูตรนะครับ 9 4 5 7 0 1 2 3 6 8 อันนี้คือสูตร AI วิเคราะห์ออกมานะครับ สูตร AI วิเคราะห์ออกมา ดูชัดๆนะครับผม อันนี้คือสูตร AI วิเคราะห์นะครับ ไม่ได้เป็นสูตรทำมือนะครับผม ถ้าสูตรทำมือก็มีนะครับ เดี๋ยวลงให้นะครับ อันนี้คือสูตร AI นะครับผมเดี๋ยวลง เดี๋ยวใส่หลักร้อยไปนะครับผม ตรงกับของท่านไหนก็เอาไปเทียบดูนะครับผม ตรงกับอาจารย์ท่านไหนก็เอาไปเทียบดูได้นะครับผม หลักร้อยนะครับ หลักร้อย ถ้าชอบเลขไหนก็เอาเลขนั้นนะครับผม ชอบเลขไหนใส่เลขนั้นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนถูกนะครับที่มาทำนะครับผม อยากให้ทุกคนปิดหนี้นะครับ หลักร้อยนะครับผม ท่านใดที่มีสูตรเทียบอยู่แล้วนะครับ เอามาเทียบออกได้นะครับ ท่านใดที่มีสูตรอยู่แล้วเอามาเทียบออกได้นะครับผม ตามนี้นะครับผม 7 8 9ท่านใดที่มีสูตรอยู่แล้วเอามาเทียบกันออกได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ก็คือลงไปนี่เป็นแนวทางนะครับผม เป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับ ที่จะมีตังใช้กันในแต่ละงวดในแต่ละเดือนนะครับผม ก็ รับชมกันไปนะครับผม อันนี้หลักหน่วยนะครับ ท่านใดมีหลักหน่วย อยู่แล้วนะครับ ลองเอามาเทียบกันดูนะครับ ลองเอามาเทียบกันดูครับผม ท่านใดแคปหน้าจอได้แคปไปไว้ดูนะครับผม อันนี้ของ1 กุมภานะครับ1 กุมภา ตามนี้นะครับผม โอเค1 กุมภานะครับ ท่านใด มีตัวเทียบอยู่แล้วก็เอามาเทียบออกนะครับผม ท่านใดมีตัวเทียบอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเลขวิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมลงเลขวิ่งให้นะครับผม วิ่งบน วิ่งบนเลย วิ่งบนเงินล้านนะครับ เอาให้ชัดๆไปเลยนะครับผม วิ่งบนเงินล้านงวดนี้นะครับผม เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าผมจะเอาตัวไหนลงนะครับเลข วิ่งบนเงินล้านนะครับผม แคปหน้าจอได้แคปไปดูนะครับผม แคปหน้าจอได้แคปไปดูนะครับวิ่งบนเงินล้านนะครับ8นะครับ8ตัวเดียวนะครับงวดนี้ วิ่งบนเงินล้านได้8ตัวเดียวนะครับ แคปหน้าจอได้แคปไปดูนะครับผม แคปหน้าจอได้แคปไปดูเลย อันนี้ครบนะครับผม110หน่วยบนนะครับผม ท่านไหนที่ยังไม่มีล็อก2ตัวบนล่างนะครับผมล็อก2ตัวบนล่างนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ชมนะครับผม แคปไปก่อนครับแคปหน้าจอกันไปก่อน ท่านใดกลัวจับไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมจะลง110หน่วยให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลง110หน่วยให้ถ้าท่านใดกลัวจับไม่ถูกนะครับผม ท่าน จับได้แล้วท่านจะได้ไปซื้อหวยก่อนซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับผมกว่าผมจะตัดก็ ก่อนหวยออก 2-3 วันนะครับผมตอนผมจะตัดหวยนะครับผมก่อนหวยออก 2-3 วันนะครับผม เดี๋ยวรับชมตัวนี้ไปนะครับผมล็อก2ตัวบนล่างนะครับ ล็อก2ตัวบนล่าง เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ชมนะครับเดี๋ยวจะชี้ตัวอย่างให้ชมว่ามันออกยังไงนะครับผมว่ามันออกจริงไหมนะครับผม เอาง่ายเดี๋ยวย้อนกลับหลังให้นะครับ สัก4งวดนะครับเดี๋ยวจะย้อนกลับหลังให้นะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผม72นะครับงวดที่ผ่านมาบนนะครับ72 72 02ล่างนะครับ02อยู่ข้างบนนะครับผม อันนี้คือ02นะครับ72และ02นะครับผมมาทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เดี๋ยวไปดู06นะครับผม06มันไม่มี06นะครับผมแต่มันจะออกตัวกลับเป็น60นะครับคือตัวนี้นะครับผม60เป็นตัวกลับนะครับผม ออกตัวกลับนะครับผม เลขล่างนะครับผมเลขล่าง16นะครับอยู่นี่นะครับเลขล่าง16นะครับผม เลขล่าง16คืออยู่นี่นะครับผมเลขล่าง เดี๋ยวไปดูงวด95กันนะครับผม95มาไหมนะครับ95ไม่มีนะครับผม95 95ไม่มีมันมาออกตัวกลับนะครับผม59นะครับอยู่นี่นะครับผมอยู่ซ้ายมือสุดนะครับ อยู่ซ้ายมือสุดคือ95 59นะครับที่มันออกที่ผ่านมานะครับผม ตามนี้นะครับผม แล้วก็ มาลง52เลขล่างนะครับผมมันไม่มีนะครับมันเป็น25นะครับมันมาออกตัวกลับอยู่นี่นะครับผม มันมาบนล่างครับมันออกตัวกลับอยู่นี่นะครับผม ตามนี้นะครับผมลองเอาไปเทียบดูครับเอาไปตัดดู ท่านใด มีความสามารถเอาไปตัดหวยได้นะครับผม เดี๋ยวลงดู52 52ตัวนี้ก็ยังกลับเหมือนเดิมนะครับ บนนะครับผมบน52นะครับ ทีนี้เลขล่างนะครับ เลขล่าง5 22กับ52มาอยู่ที่เดียวกันนะครับ อันนี้คือ22นะครับ5งวดที่มันออก252นะครับผมเลขล่างกับเลขบนนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ เลขล่างกับเลขบนอยู่ด้วยกันนะครับผม ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับผมแคปหน้าจอไปดูนะครับแคปหน้าจอไปดู สองตัวบน2ตัวล่างนะครับแคปหน้าจอไปดูได้เลยนะครับผม2ตัวบน2ตัวล่างนะครับแคปหน้าจอไปดูครับ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับผม เดี๋ยวกลับมาชมตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมกลับมาชมตัวนี้เหมือนเดิม ครับผม ท่านใดที่ยังไม่ได้แคปหน้าจอนะครับผมแคปหน้าจอไปดูนะครับ งวดนี้1 กุมภานะครับผม110หน่วยนะครับผม ท่านใดชอบเลขตัวไหนก็จับไปใส่นะครับเอาเลขที่ชอบนะครับผม ไม่ใช่ซื้อเต็มนี้นะครับถ้าซื้อเต็มนี้โอ้ยหลายหลายหลายหางนะครับ เอาเลขที่ชอบชอบเลขไหนนะครับชอบเลขไหนก็เอาไปซื้อเอานะครับผม แต่งวดนี้ผมให้วิ่ง8ตัวเดียวนะครับวิ่ง8ตัวเดียวบนนะครับวิ่ง8ตัวเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม FC ที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผม ก็ดูเอานะครับผม แคปหน้าจอได้แคปไปดูครับผม เดี๋ยวผมจะลง110หน่วยให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะลง110หน่วยให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผมงวดนี้ขอให้ถูกหวย3ตัวตรงนะครับ งวดนี้ขอให้ถูก3ตัวตรง อย่าให้พลาดนะครับผมถ้าพลาดนี่ไม่ได้ตังค์เลยนะครับผม งวดนี้ขอให้เข้า3ตัวตรงนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผม เดี๋ยวงวดนี้จะตัดให้แม่นๆกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวจะตัดให้แม่นๆกว่าเดิมนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวจะตัดให้แม่นๆให้นะครับผมขอบคุณครับ